เข้าทิว
สวัสดีค่ะ
โรงแรมฮิลตัน
คร
พระอาทิตย์กำลังตักเลยนะคะ
บ
วันนี้สวัสดีจากโรงแรม
ฮิลตัน
อะไรนะคะป๊าป๊า
ฮิ
ค่ะ
มามา
ลตัน
ฮิลตันพัทยา
ฮิลตันพัทยานะคะ เราอยู่ที่ Drift Lounge ชั้น 16 ซึ่งวิวดีมากนะคะ เห็นทะเลพัทยาทั้งเวิ้งเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นป้ายพัทยาซิตี้อยู่ไกลๆด้วยนะคะแล้วสวยมากเลย สวยไหมคะป๊าป๊ามามา
มากสวยมากครับ
ค่ะอยู่บนที่นั่งกลางน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดู จากฝั่งนี้จะเห็นว่าแบบมีที่นั่งกลางน้ำนะคะ แล้วก็
เฟิร์นฉันเสียมือถือตก
มาทาน afternoon tea กัน นี่รอนานมากเลยกว่าพระอาทิตย์จะตกนะคะ ลมเย็นมากก็มือถือตก
กว่าจะได้บรรยากาศ
ป้ามามา bye bye หน่อย
กว่าจะได้บรรยากาศขนาดนี้
จะได้บรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังจะ
ตกแล้วค่ะ
กำ ลังจะตกจริงๆ แต่เหมือนเมฆบังนิดนึงนะคะ
อากาศดีค่ะ
สนุกไหมคะมามา
สนุกค่ะ
ครับ
ทริปพัทยาของเรานะคะ ก็จะปิดลงที่ดู sunset พระอาทิตย์ตกที่โรงแรมฮิลตันนะคะการจะกลับกรุงเทพกันแล้วเราก็จะมาเจอกันในทริปหน้า
โรงแรม
แล้วเราก็จะเที่ยวทุกเดือนเลย
เหมือนเด็กเลย
ค่ะ
เหมือนเด็กเลย
อ่ะใส่หัวพร้อมกัน บ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับทริปนี้นะครับ
ขอบคุณลูกทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะรักหมาหมาหอมแก้มหน่อย
อุตส่าห์พามาเที่ยวค่ะ
หอมแก้มโชว์โอ้ยรักป๊าป๊าด้วย
ปิดทริป ปิดทริปที่
หอมแก้มหน่อย
อ่ะป๊า
โอ
ปิดทริปที่โรงโรงแรมฮิ
้
ฮิลตัน
ฮิลตันนะคะ
ลตันพัทยา
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย